เหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดที่สุพรรณบุรีเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงนะครับมีผู้เสียชีวิตรวมเก้าคนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับวัตถุที่ก่อระเบิดเนี่ยเบื้องต้นพบเป็นดินปืนที่ใช้ประกอบระเบิดลูกบอลหรือว่าประทัดไล่นกขนาดเล็กคาดว่ามีปริมาณดินปืนอยู่ที่เกิดเหตุเนี่ย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมจากการสอบถามพยานบุคคลที่อยู่ละแวกใกล้เคียงทราบว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยนำดินปืนมาลักลอบบรรจุเป็นครั้งคราวภายในบ้านครับแต่ไม่ได้ขออนุญาตในเรื่องของสถานที่ครับ
จากการที่ได้สอบถามจากพยานบุคคลในละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่นำมาเป็นครั้งคราวเอามามาบรรจุอยู่ที่บ้าน ซึ่งตรงเนี้ยโดยหลักแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องต้นตอของการที่ทำให้ประทัดตรงเนี้ยมันมาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมาจากที่ใดแหล่งใดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูจากหลักฐานที่ที่ทางพนักงานสอบสวนจะเข้าไปดูในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คือน้องโฟกัสนักเรียนชั้นป สี่ นะครับวันนี้คุณครูพาไปดูสภาพบ้านของน้องที่โดนพลุระเบิดไม่เหลือเลยน้องอยู่บ้านหลังนี้กับน้าสาวที่เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุส่วนคุณแม่ในวันเกิดเหตุเนี่ยต้องไปเฝ้าคุณยายที่โรงพยาบาลจึงรอดชีวิตตอนนี้ความช่วยเหลือกำลังหลั่งไหลเข้าไปช่วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ